เคล็ดลับหน้าเด็ก ผิวสวยกระจ่างใสลดริ้วรอย วันนี้พี่กี้แนะนำตัวนี้เลยค่ะ Swiss Energy Anti Age ACE ซึ่งมาในรูปแบบวิตามินเม็ดฟู่นะคะ 1 หลอดจะมี 20 เม็ดด้วยกัน ทานง่าย ไม่มีน้ำตาล มีสารสกัดของวิตามิน A C และ E ซิงค์ ซีลีเนียม SOD และผงมะละกอสกัดเข้มข้นที่มีวิตามินสูงปรี๊ด ตัวนี้นะคะจะช่วยในการเสริมสร้างผิวเราเนี่ยให้ดูกระจ่างใส ลดสิว รอยแดง รอยดำจากสิว แล้วก็ทำให้ป้องกัน UV แม้ออกแดดกลางแจ้งก็ไม่กลัวค่ะ เสริมภูมิต้านทานด้วยวิตามินซีเข้มข้น มีส่วนช่วยต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใส ทานง่าย รสชาติอร่อย แถมยังช่วยป้องกันการเกิดและลดริ้วรอย ลดรอยดำจากสิว แล้วก็ปัญหาหลุมสิวเนี่ยตื้นขึ้นไวมากค่ะ ก็ได้ Swiss Energy Anti Age ตัวนี้นะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวใสแบบเร่งด่วน แถมยังปลอดภัยมี อย. รับรองด้วยนะคะ